ขอต้อนรับสู่ช่อง รู้ไว้ไม่ตายฟรี เรื่องเจ๋งๆ จากทั่วโลกที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ เราย่อยมาให้คุณแล้ว
สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกันเรื่องน่าสนใจอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องเออการคิดแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์ หรือที่เรียกกันว่า CPS นะคะ เป็นทักษะที่แบบใครๆก็พูดถึงว่าสำคัญมากในยุคนี้ โดยเฉพาะนักศึกษานะที่ต้องคิดโปรเจกต์คิดงานวิจัยใหม่ๆ ตลอด แต่ก็น่าแปลกนะคะทำไมหลายคนยังรู้สึกว่าเออมันยากจังคิดไม่ค่อยออกสักที
จริงครับ คือปกติเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ย ทางแรก ๆ ที่นึกถึงก็คือ ไปคุยกับเพื่อน ระดมสมองกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่มันก็มีข้อจำกัดเนาะ บางทีคุยกับเพื่อนเพื่อนก็อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลเชิงลึกเท่าเรา หรือบางทีก็มีความเกรงใจกันไม่กล้าแบบเสนอไอเดียที่มันดูแปลกๆ หรือท้าทายกันตรง
อืม จริงค่ะ อาจจะติดเรื่องความสัมพันธ์ด้วย
ๆ ครับ วันนี้ก็เลยมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งน่าสนใจมาก อยากจะมาชวนคุยกันครับผม
งานวิจัยอะไรเหรอคะ
เป็นงานวิจัยค่อนข้างใหม่เลยครับ ของซองและคณะ ปี สองพันยี่สิบห้า จากวารสาร International Journal of Educational Technology in Higher Education เขาไปศึกษาเลยว่าถ้าให้ AI chatbot เนี่ยมาช่วยนักศึกษาทำโจทย์ CPS ผลจะเป็นยังไง
อ๋อ เอา AI มาช่วยคิดงานสร้างสรรค์
ใช่ครับ แล้วก็เทียบกันเลยกับกลุ่มที่ให้คุยกับเพื่อนมนุษย์จริง ๆ ดูสิว่าใครจะช่วยได้ดีกว่ากัน
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะว่า งานวิจัยนี้เขาทำยังไง แล้วเจออะไรที่แบบ เออ น่าทึ่งบ้าง แล้วสุดท้ายเนี่ย AI มันช่วยได้จริงไหม แล้วมันต่างกับคุยกับเพื่อนยังไงบ้าง
ได้เลยครับ คือวิธีการทดลองเขาก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ เขาไปทดลองกับนักศึกษาปริญญาเอก แปดสิบ คน
ปอเอกเลยเหรอคะ ก็เป็นกลุ่มที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะอยู่แล้วสิเนี่ย
ใช่ครับ จากมหาวิทยาลัยชั้นนำในจีนเลย เขาก็แบ่งนักศึกษาเป็น สอง กลุ่มง่ายๆ
ค่ะ
แบ่งยังไงครับ กลุ่มแรกเนี่ยให้คุยกับ AI chatbot ครับ ชื่อ Doubao ซึ่งพัฒนาโดย ByteDance ก็คล้ายๆกับ ChatGPT ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดี
อ๋อ คล้ายๆกัน
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือให้จับคู่คุยกับเพื่อนนักศึกษาด้วยกันตามปกติเลยครับ
แล้วโจทย์ที่ให้ทำล่ะคะ
โจทย์ก็คือให้สร้างข้อเสนอโครงการวิจัย หรือ research proposal ซึ่งงานประเภทนี้เนี่ยมันต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ในการหาหัวข้อใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ แล้วก็ต้องใช้ข้อมูลที่มันแน่นด้วย ถือเป็นโจทย์ CPS แบบเต็มๆเลยครับ
อืมหือ ก็คือวัดกันจริงจังเลย
ครับ แล้วเขาก็เก็บข้อมูลหลายอย่างมาก ทั้งวิเคราะห์บทสนทนาที่เกิดขึ้น ถามความรู้สึกนักศึกษาหลังการทดลอง แล้วก็มีการให้คะแนนตัวข้อเสนอโครงการวิจัยทั้งก่อนและหลังการทดลองด้วย
ละเอียดมากค่ะ และผลเป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ผลนี้น่าสนใจมากครับ เริ่มจากดูที่รูปแบบการคุยกันก่อนเลย กลุ่มที่คุยกับ AI เนี่ยพบว่าบทสนทนามันจะเน้นไปที่การให้ข้อมูล ข้อเท็จจริง การอธิบายเหตุผลต่างๆ คือตัว AI เนี่ยมันตอบคำถามเรื่องความรู้พื้นฐาน หรือช่วยสรุปข้อมูลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องได้ดี แล้วก็ละเอียดกว่าการคุยกับเพื่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
อ๋อค่ะ AI มันก็เหมือนมีคลังข้อมูลขนาดใหญ่อะเนาะ
ใช่ครับ แต่มีประเด็นที่น่าสนใจมากคือ เขาพบว่านักศึกษาในกลุ่มที่คุยกับ AI เนี่ยพูดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่คุยกับเพื่อน
เอ๊ะ จริงเหรอคะ พูดน้อยลง ทำไมล่ะคะ น่าจะถาม AI เยอะๆสิ
นั่นน่ะสิครับ คือเขาวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า AI เนี่ยมันเน้นให้คำตอบ ให้ข้อมูล แต่ไม่ค่อยได้เอ่อตั้งคำถามกลับ หรือชวนคุย ชวนแสดงความคิดเห็น หรือความรู้สึกส่วนตัวมากเท่ากับการคุยกับคนจริง
อ๋อ เหมือนคุยกับเครื่องจักรที่รอรับคำสั่ง มากกว่าคุยกับเพื่อนที่โต้ตอบชวนคิดต่อ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ การแสดงความเห็นส่วนตัว หรือการแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ก็น้อยลงไปด้วยในกลุ่ม AI ในขณะที่กลุ่มที่คุยกับเพื่อนด้วยกันเนี่ย ก็แน่นอนว่าจะมีการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวกันมากกว่า รูปแบบการคุยก็หลากหลายกว่า มีการถามการท้าทายความคิดกันไปมา คาดเดาทิศทางได้ยากกว่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วในมุมของนักศึกษาล่ะคะ เขาชอบแบบไหนมากกว่ากัน รู้สึกว่า AI มีประโยชน์กว่าเพื่อน หรือว่ายังไง
อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ คือจากผลการสัมภาษณ์เนี่ย นักศึกษากลุ่มที่ใช้ AI ส่วนใหญ่บอกว่า รู้สึกว่า AI มีประโยชน์กว่า แล้วก็ใช้ง่ายกว่าการคุยกับเพื่อนสำหรับการทำโจทย์นี้นะครับ
โห มีประโยชน์กว่าเพื่อนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วยังบอกด้วยว่า มีแนวโน้มที่จะกลับไปใช้ AI อีกในอนาคตมากกว่าจะไปคุยกับเพื่อนในลักษณะนี้อีก
ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
มีคำพูดจากบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจครับ เช่น เขาบอกว่า AI มันตรงไปตรงมา ให้ข้อมูลเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม ช่วยสรุปงานวิจัยได้ดีมาก แนะนำไอเดียเรื่องระเบียบวิธีวิจัยได้ แถมยังยืดหยุ่น คือถามเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ให้ข้อมูลเร็วมาก ไม่ต้องรอเพื่อนตอบ
ฟังดูเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่เก่งมากๆเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับ นักศึกษาเองก็ให้ความเห็นว่าบางทีข้อมูลจาก AI มันก็ไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้เจอกันบ่อย
ครับ เพราะฉะนั้นคนใช้เองก็ต้องรู้จักตั้งคำถามให้ดี ถามให้เจาะจง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีวิจารณญาณ ต้องคิดวิเคราะห์ตาม ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่ AI บอก
อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ต้องใช้ AI อย่างฉลาดเนอะ
ใช่ครับผม ทีนี้มาถึงไฮไลท์สำคัญครับ คือเรื่องของผลงานสุดท้าย
ค่ะ
ข้อเสนอโครงการวิจัยใครทำได้ดีกว่ากัน ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ใช้ AI ช่วยเนี่ยทำข้อเสนอโครงการวิจัยออกมาได้คะแนนสูงกว่ากลุ่มที่คุยกับเพื่อน อย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติเลยครับ
โห ชัดเจนเลยนะคะเนี่ย แปลว่าถ้ามองในแง่ประสิทธิภาพหรือคุณภาพของผลงานสุดท้าย AI ชนะเลย
ใช่ครับ ผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจนในงานวิจัยนี้
แบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับการใช้ AI มาช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์
ก็บอกได้ชัดเจนเลยครับว่า AI เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากจริง ๆ ในการช่วยหาข้อมูล อธิบายเรื่องที่ซับซ้อน สรุปประเด็นสำคัญสำคัญ คือมันช่วยลดภาระทางความคิด หรือที่เรียกว่า cognitive load ของเราไปได้เยอะมาก
อืม cognitive load ก็คือภาระที่สมองต้องรับในการประมวลผลข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอ AI มาช่วยจัดการข้อมูลพื้นฐาน สรุปข้อมูลให้ เราก็ไม่ต้องเปลืองพลังสมองส่วนนั้นไปทำให้เรามีแรง มีสมาธิ ไปโฟกัสกับการคิดแก้ปัญหาในส่วนที่มันสร้างสรรค์จริง ๆ ได้มากขึ้น
อืม ฟังดูดีมากเลยค่ะ
แต่มันก็ยังไม่ได้แทนที่มนุษย์ได้ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการริเริ่มไอเดียใหม่ ๆ จริง ๆ หรือการแลกเปลี่ยนมุมมองความรู้สึกส่วนตัว
หมายความว่า AI มันเก่งเรื่องข้อมูล แต่เรื่องจุดประกายไอเดียแปลกใหม่ หรือคุยกันแบบลึกซึ้งถึงความรู้สึกประสบการณ์ อันนี้คนยังทำได้ดีกว่า
ถูกต้องครับ AI ปัจจุบันอาจจะยังให้ข้อมูลตามที่เราถาม หรือตาม pattern ที่มันเรียนรู้มา แต่การคิดนอกกรอบจริง ๆ การตั้งคำถามที่ท้าทายความคิดเดิมๆ หรือการแชร์มุมมองจากประสบการณ์ชีวิตเนี่ย การคุยกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ยังให้ตรงนี้ได้ดีกว่า
แล้วประเด็นที่น่ากังวลที่ว่านักศึกษาพูดน้อยลงตอนใช้ AI ล่ะคะ อันนี้เราควรจะมองมันยังไงดี
อันเนี้ยน่าคิดมากครับ คือในระยะยาวถ้าเราพึ่งพา AI มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราพูดน้อยลง คิดเองน้อยลงในบางขั้นตอน หรือแสดงความเห็นน้อยลงเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ หรือทักษะการสื่อสาร การโต้ตอบกับคนอื่นได้
ก็จริงนะคะ ถ้าเราไม่ค่อยได้ฝึกพูด ฝึกแสดงความเห็น ทักษะพวกนี้ก็อาจจะถดถอยไป
ครับ งานวิจัยเขาก็เลยมีข้อเสนอแนะว่า เราควรมอง AI เป็นเหมือนผู้ช่วยที่เก่งมาก ๆ คนหนึ่ง
เป็นผู้ช่วยไม่ใช่ตัวแทนเพื่อน
ใช่ครับ ใช้มันช่วยหาข้อมูลพื้นฐาน ช่วยสร้างโครงร่างทำความเข้าใจ concept ที่ซับซ้อน แล้วพอได้ข้อมูลหรือโครงร่างคร่าวๆแล้วเนี่ยค่อยเอาสิ่งที่ได้จาก AI ไปคุยต่อยอดกับเพื่อน กับอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ คือใช้ AI เตรียมข้อมูล แล้วไปใช้ปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ เพื่อการต่อยอดหรือหา feedback ที่ลึกซึ้งขึ้น
ถูกต้องครับ เพื่อหาแง่มุมที่แตกต่าง หรือหาไอเดียใหม่ ๆ ที่ AI อาจจะคิดไม่ถึง แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ เราต้องพัฒนาทักษะการคุยกับ AI ให้เป็นด้วย
การคุยกับ AI ให้เป็น หมายถึง prompt engineering อะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ต้องรู้ว่าจะตั้งคำถามยังไงให้ฉลาด ให้ได้คำตอบที่ตรงประเด็นและมีประโยชน์ที่สุด แล้วก็ต้องมีวิจารณญาณในการรับข้อมูลจากมันอยู่เสมอ ไม่ใช่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือต้องใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกจุด
ครับผม สรุปแล้วนะครับ งานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า generative AI chatbot เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ได้จริง ทำให้ผลงานสุดท้ายมีคุณภาพดีขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการสื่อสารของเรา ที่เราอาจจะพูดน้อยลง คิดเองน้อยลงในบางขั้นตอน หรือมีการแสดงความเห็นส่วนตัวน้อยลง เมื่อเทียบกับการทำงานร่วมกับมนุษย์ด้วยกัน
ฟังดูแล้วก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะคะ ในเมื่อ AI ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่การที่เราอาจจะพูดหรือคิดบางส่วนน้อยลงไป เพราะมี AI มาช่วยเนี่ย ในระยะยาวมันจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่มันไม่ได้มาจากฐานข้อมูลเดิมๆ หรือส่งผลต่อทักษะการทำงานร่วมกับคนอื่นจริง ๆ ของเรายังไงบ้าง หรือว่าโจทย์ต่อไปในอนาคต อาจจะไม่ใช่แค่การพัฒนา AI ให้ตอบเก่งอย่างเดียว แต่ต้องพัฒนาให้มันช่างสงสัยและชวนคุยเก่งขึ้นด้วย เพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ดีกว่านี้ อันนี้น่าคิดมากๆเลยค่ะ
เปิดมุมมองแนวคิดใหม่ๆ ร่วมพูดคุยไปกับเราผ่านงานวิจัยทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด subscribe เพื่อติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมีคลิปใหม่ๆ ออกมาด้วยนะคะ